น้องๆบ้าน True AF8 ที่ออกกันไป
เออ
ไม่ได้ออกแล้วเงียบฉี่ไม่ได้ยินอะไรเลยนะเขาก็ออก
ใช่ <laughs> ต้องไปทำกิจกรรมกันต่อ
เดินสายไปตามโรงเรียนต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าเขาไปเยี่ยมโรงเรียนอะไรค่ะ
ค่ะ
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าโอ้โห หัวใจก็แค่เรา
ลงพื้นที่ไปมอบความบันเทิงพร้อมช่วยเรียกคะแนนให้เพื่อนๆที่ยังอยู่ในบ้านอย่างเต็มที่นะคะ 5 นักล่าฝันซีซั่น8 เต้ อ้น ยูกิ แอ้น และเบียร์ กับกิจกรรม On-Ground Activity True AF8 ประเดิมที่แรกมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมฐานทัพของน้องจอย V24 นั่นเองค่ะ
ที่นี่ก็แบบว่าเป็นฐานทัพของจอยนะคะยังไงก็โหวตให้จอยกันเยอะๆแล้ว
บรรยากาศ
บรรยากาศก็คึกคักมากครับ
ใช่คือครับสนุกสนานมากครับที่ คนที่นี่แบบว่าให้การต้อนรับพวกเราดีมากครับ
ใช่
ที่นี่ก็อาจจะเป็นที่แรกอาจจะมีที่ต่อไปก็ต้องรอดูว่าจะเป็นที่ไหน
ที่ไหนใช่
อีก9นักล่าฝันที่ยังรอกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนก็อย่าลืมช่วยชมและช่วยเชียร์เขานะคะ ไปให้ถึงฝันกันด้วยค่ะ